ไปเลยเพื่อน Good morning วันนี้วันพุธ สีเขียวเหนียวซับวันนี้ อากาศข้างนอกฝนตกอึดอัดอึดอัดไปยกออกกับ Vivi อึดอัดไปออกกำลังกายสู้ๆค่ะ วันนี้มีคนถามมาบอกว่าเอวจะเอาส่วนเอว อีกแล้วเขาบอกว่าขาที่ไปทำงานหนัก ใครมีคนถามมาเพื่อนๆที่ทำงาน ร้านอาหารเขายืนทั้งวันเขา คนที่ทำงานหนักนะคะสำหรับ ขาที่ปวดก็ให้ยกขึ้นสูงๆแขนที่ปวดนะคะ คนที่ทำงานหนัก แต่วันนี้ Vivi จะเอาเอวเดี๋ยวตอบของเพื่อนก่อนบอกว่า เอวนี่ต้องบิดบิดไปเยอะๆเลยค่ะเหมือนท่าตีกอล์ฟ พอบิดไป นับ1 ถึง 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นับไปเรื่อยๆถึง20แล้วก็เปลี่ยนข้าง วันนี้เอา3ท่าตอบคำถาม เพื่อนที่บอกว่าอยากขาสวยแล้วก็ทำงาน ร้านอาหารยืนทั้งวันปวดขานะคะ8 ชั่วโมงนะทำงานที่เมืองนอกนี้8 ชั่วโมง8 ถึง 10 ชั่วโมงเราต้องทำงานเราต้อง บิดตัวไปเลยซ้ายขวาซ้ายเมื่อกี้บิดไปเลยค่ะบิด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  บิดไปเลยบิดไปเลย อันนี้สำหรับส่วนตัว Vivi ต้องเอาเอวออก Vivi ต้องลดอีกประมาณ4 กิโล <laughs> เมื่อก่อนพร้อมๆแต่ตอนนี้มันอายุเยอะแล้ว61 สิงหานี้นะคะแต่ก็ยัง ดูแลรักษาสุขภาพอยู่นะจ๊ะไปเลย แล้วก็มีคนบอกว่าขาแบบนี้ วันนี้3 ข้อแค่นั้นนะคะขา โอละตูกับเดี๋ยวจะบอกขาเรา เมื่อกี้กำลังหาไม้อยู่ไม่รู้เอาไม้ไปไว้ที่ไหน <laughs> ขายกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ข้างหนึ่งก็เหยียดออกแล้วก็มือสองข้างเรามือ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  เขย่าเขย่ามือสองข้างนี้รีด รีดจากส่วนตรงน่องเรานี่ค่ะมันจะรู้สึกสบาย ถ้ายืนก็รีดจากต้นขา รีดอย่างนี้นะคะรีดลงไปเลย เส้นเลือดที่ อุ้ย ญาตินี่ค่ะกูเซกูซินญาติเดียวกันเขาเป็นเส้นเลือดขอดเขาปวดน่าสงสารมาก บางคนถ้าเป็นข้อมือล็อกก็จะปวด ยิ่งหน้าหนาวยิ่งปวดรีดอย่างนี้ค่ะ ทำนะคะทำขึ้นลง แล้วก็เลือดมันจะได้ไหลหมุนเวียนแล้วก็รีดขึ้นอย่างนี้ด้วยนี่มือสองมือนี่ มือสองข้างเรานี่แหละค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ รีดขึ้นอย่างนี้เลยเฉพาะตรงที่น่อง รีดขึ้นแล้วก็ <coughs> เอาวีทำไมไอ้ มึงนี่หันไปเฮ็ดแจ้วบอง <laughs> ก็เลย เดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อนไอแล้ว รีดแต่รีบวิ่งวิ่งมายังไม่ได้ดื่มน้ำเลยรีดขึ้นไปอย่างนี้ค่ะรีด ทำดูนะคะท่านจะรู้สึกสบายเลือดจะได้ไหลลง นะคะอันนี้ เปลี่ยนข้างก็รีดเหมือนกันค่ะโอ้ โอ้ สบาย ยิ่งยกขึ้นข้างบนยิ่งสบายแล้วก็นี้ ทำตามนะคะคนที่ถามมา มารีน่าอย่าลืมทำตามฉันนะฉันบอกเธอไปแล้วให้รีดอย่างนี้ค่ะ หลังจากเลิกงานมาใครก็ได้ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้ในท่าที่สอง รีดขึ้นรีดลงรีดไปเลยค่ะเบาๆให้เลือดไหล แล้วขาคุณก็จะสวยแล้วก็อันนี้ วันนี้จำแค่นี้นะคะ ถ้าเอาไปทำแล้วก็ได้ผลแล้วก็ นอน ราบอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นบนฟ้าอย่างนี้ อ๋อ อ๋อ อันนี้ได้ผลจริงๆนะคะ สำหรับคนเลือดจะได้ไหลหมุนเวียนลง เลือดไหล แล้วก็บิดเท้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย เกร็งเอาไว้นะคะอันนี้ได้เลือดจะได้ไหลหมุนเวียน ขาก็จะได้สวยขาจะได้แข็งแรง ไม่ปวดสำหรับคนที่ปวดขานะคะทำเลย ทำในห้องนอนห้อง ทำเล่นๆนอนอยู่ หน้าบ้านนอนอยู่ที่ไหนก็ทำไปค่ะยกขึ้นไปเลย ทำให้ต่อเนื่องแล้วท่านจะรู้สึกว่า หัวก็ไม่เวียนหัวเพราะว่าเลือดจากส่วนขาเลือดไหลหมุนเวียน นะคะ วิธีง่ายๆก็คือนับไปหมุนไป 10-20 ครั้งนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ปวดขานะคะไปทำดูนะเพื่อนๆนะมีอะไรที่ดีๆเราก็มาแลกเปลี่ยนกัน เพราะว่า Vivi ติดออกกำลังกายนี้20 ปีแล้วค่ะที่มาอยู่ สวิตเซอร์แลนด์21 ปีหน้าย้ายกลับก็ประมาณ22 ปีโดยประมาณก็ต้องวางแผนนะคะในการ กลับไปเพราะว่าเราถึงเวลาเนาะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าใช่ อันนี้ก็ สำหรับแขน ยกขึ้นไปค่ะอย่ายก ยกเหมือนกันนะคะ แขนยก กี่องศาก็ได้ยกไปเลย ไม่ต้องปานีนั่งยก ตามไปแขนเราจะได้ไม่ย้อย นะคะ เลือดมันจะได้ไหลหมุนเวียน นี้ค่ะ ง่ายๆแค่นี้ก็ทำให้สุขภาพเราดีได้นะคะ ขยับเขยื้อน ก็ เหมือน รถยนต์แหละมันเนาะ รถถ้าไม่สตาร์ทก็ไม่มีน้ำมันนะจ๊ะ ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ รักๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ สู้ๆไปด้วยกัน บ๊ายบาย